โห ได้ยินได้ยิน
ตอนนี้กู stream อยู่เซฟแบบตอนนี้กู stream อยู่
44ใกล้เปิดแล้วอีกไม่นานหรอกเพราะว่าเซิร์ฟบางเซิร์ฟเปิดหมดแล้ว
กูตีเซิร์ฟอันเนี้ยนะกันเหล็ก
MVP เหรอ
ไม่ไอเซิร์ฟอันเนี้ย เดี๋ยว
สองรอบแหละ
กูมาเล่น 5G เนี่ย 5G เนี่ยวัดหัวกูมาเล่น
เซิร์ฟที่นี่
5G 5G เนี่ยวัดหัวเนี่ย
ไอ้ โซเหี้ยจริง
อะไรกูพูด 5G ไฟ
โอเค
กูเปลี่ยนไฟล์ตัวละครไปละ
โหเลยโคตรยากเลยยัดแม่ไม่เล่นแนวก็เล่นมา
พลาด
กูเปลี่ยนไฟล์ตัวละครไปแล้วมันใช่
ฮะ
เปลี่ยนไฟล์ตัวละครไปละ
เปลี่ยนไป
ไม่บอก หมกเลยอะแบบหมกไปเลยอะ
เมื่อวานไอ้เซนยิงสามมาแตกใช่ไหม
ใคร
ไอเซนอะ
ไอเซนบอกเหรอ
ฮะ
ไอเซนแตกเหรอ
เมื่อวานมันยิงแตก
เออว่ามันยิงแตกไง
อะไรของมึงคนเดียว
กูไม่ได้เล่นเมื่อวานกูเลิกเล่นไปนานแล้ว
กูอยู่มึงเล่นเลย
เนี่ย อยู่ดีเซนก็กลับมา WarZ 44มันไม่เคยเล่นเลยมันปกติมันเล่นแต่พวก40พวกเซิร์ฟเฮียอะไรก็ไม่รู้
ใช่กูชวนมาแล้วกูทำห้าเลย
โอ้ยลูนแม่งเปิดแต่ข้างบนหายสาม
เออ มึงต้องอย่าไปบอกว่ามัน
เปิดข้างบน
มึงต้องไปบอกมันว่าอย่าเพิ่งทำ25เว้ย
กูบอกมันแล้วมันทำไปแล้ว25ไอ้สัตว์
ก็ไม่ทันแล้วไงมันทำมาแล้วไง แต่ตอนแรกอะอย่าบอกมันว่าต้องว่าอย่าเพิ่งทำเว้ยเพราะว่า เว้ยมึงทำ25มามันก็จริงอะแหละมันก็ถึกก็จริงแหละมันก็ถึกแค่แรกๆมึงดูหลังๆดิ เพราะว่าตัวละครอะกูพูดเลยไม่มีตัวไหนหรอกที่
ไม่ มันจะเปลี่ยนไฟล์มันจะเปลี่ยนไฟล์แล้วนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนไฟล์
เออเปลี่ยนเป็นตัวดำกูรู้แล้วมันส่งให้กูดู
ตัวเก่า
อืม กูรู้ว่ามันจะเอาตัวดำกูไงเพราะว่ากูคุยกับจ๊อบอะ
โอ้ยแปะโอ้ยโห
กูคุยกับจ๊อบว่ากูเปลี่ยนไฟล์คืนนี้ไง แล้วกูนึกว่าเขาจะเอาตัวดำกูให้โน่นไอเซน แต่ไม่ใช่ เย็ดเย็ดเย็ด
เดี๋ยว ไอเซนตอนแรกมันจะส่งมาแล้วมันจะเปลี่ยนไฟล์มันก็เลยบอกว่ายังไม่ส่งมาคือเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไฟล์แล้วค่อยส่ง พอมันจะเล่นตอนเที่ยงไอเซน
เพื่อนบอกกูช่วง11 โมง
ก็ประมาณ11ถึงเที่ยงไงมันจะเล่นประมาณนั้นมันนอนอยู่ กูว่าตัวจะเสร็จ ประมาณเที่ยงจะเสร็จละ เหรอ
มึง
ว่ากูวะ
มึงถ่ายเส้นดิเซิร์ฟ40 40 Z อะควรคนมันอะมึงถ่ายเส้นดิ ควรกูจังหนับอะ ว่า40 Z อะมันเป็นเซิร์ฟที่วัดมันสุดแล้วเฮีย ยิ่งกว่า44 40อะ
ฮะ
สี่สี่สี่อะไอ้40อะมันกว่า40อีก กูสำหรับความคิดกูนะ
อืม
ไม่ใช่ด้วยไม่ใช่หรอกมั้งไอ้เหี้ยที่กูไม่เล่น44กูสู้ใครไม่ได้มั้งมันเลยกูว่าแม่งเลยไม่มันแต่เซิร์ฟนั้นกูสู้ได้ทุกคนอะ รู้ว่าเซิร์ฟนั้นกูได้ทุกตัวเซิร์ฟ40อ่ะ มึงถามไอ้เซนดิ
ดูสิมีแต่พวกนี่นักล่าไอ้สัส
มึงถามพวกไอ้เซนดิตัว30,000อ่ะโดนกูหมดอ่ะตัวละครสั่งทำ30,000ใน clan โดนกูหมดอ่ะ
รูนสี่รูนแม่งเกิด
แล้วตอนนั้นตัวละครกูทำมาหมื่นกว่ามั้งถึกสุดในเซิร์ฟแล้ว ไอตัว30,000มันทำก่อนกูตั้งแต่แรกๆแล้วกูใน
ทางบน
clan แหละ
ไม่รู้
ตัวกูเพิ่งทำมา กูยัดเรื่อยๆยัดเรื่อยๆกูถึกสุดในเซิร์ฟเลยเฮียแม่งเรื่อยๆยังเถื่อน กู40มาแม่งเป็นเซิร์ฟที่วัดมันสุดเลยเนี่ย เอ้ยตัวละครนี้มาจากไหนอะนาย
<coughs> ทำอะไรอ่ะไอ้เซน
5G กูเล่น 5G
อ๋อ
ตัวละครมาจากไหนอะนาย
ส่งตัวเลือกมาหน่อยเดี๋ยวกูไปเล่น เดี๋ยวกูไปเล่นด้วยกูไม่หลัดเดี๋ยว
ล้อได้ล้อได้กำลังมา
เซิร์ฟ 5G วันชัย
ฮะ
เซิร์ฟ 5G
เตะมันเกาเลย
เออ กูไม่หลัดเดี๋ยว
เออมันไอ้นี่มันอะไรวะมันแจกอะไรในเว็บไม่รู้ข้อไปรับก่อน ตามใครมาก็ไม่รู้ ห้ามซื้อขายมีไว้สำหรับเช่า
ตามใครตามใครมาได้ของ
ของ X มั้ง
อ๋อรับในเว็บเหรอ
เออรับในเว็บ แล้วเว็บมันเข้าตรงไหนวะ
เออ ตายตัวเดียว
อ๋อนี่ไงเจอละ ไอสัตว์แจกช่วงหน้าสงกรานต์พอดีเลยนะ
เก็บรูนได้ รูนใหญ่ ก่อนนะ
ส่งเว็บให้กูหน่อยดิ
เว็บอะไรเว็บ
โม้มั่งไอ้สัตว์
หลังวอด
นี่เว็บนี่ไง
เว็บกลุ่มอ่ะ
เออไม่ใช่ดิไอเนี่ยไอ
รับของอ่ะ
รับของอะส่งมาดิ เอามา
ครับ เดี๋ยวยัง
ฮะ
กูโป๊กมึงไม่ได้ไอ้เหี้ย
ยิงแม่งจอ ออกไปเลยบอก
เราต้องใส่อีเมลอีกน่าเบื่อว่ะไอ้เหี้ยมันจะให้ใส่ทำเหี้ยอะไรอีเมล
อ่ะแล้วมันไม่ใส่แล้วมันจะเข้ารัดได้ไงไอ้สัส
บอกเฟด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่หมายถึงอีเมลรับของไอ้เหี้ยมันจะให้ใส่ทำเหี้ยอะไร
อ๋อ
ไหน
70เหรอวะหรือ 7O วะ
แล้ว เดิน
48
เชื่อกู รายเก่ามันเข้าได้เหรอวะ เฮ้ยเข้าได้วะ
อะไรวะรหัสเก่าอ่ะ
เลือดอยู่มาดิ
ไม่ต้องรับของตรงไหนไอ้เซน
ไปป้อมล้อกันนะมันหา
อ๋อของตามเออของตามปกติเออ
มันนี่มัน เออเออ
อีเมลเรามันคือเชี่ยอะไรวะใช้เชี่ยอะไรอีเมลหลักตัวเองไงไอ้สัตว์
ได้ได้ตัว ได้ตัวละครได้เหี้ย
ใช่ป่ะอีเมลหลักตัวเองใช่ป่ะ
เอออีเมลรหัสตัวเองอ่ะ
เอ ดี
ฝาก วอดฟ้าแชมป์
ได้ตัวละครด้วยได้ตัวละครอะไรวะดูก่อน
เอากับเฟส
ก็อีกเดี๋ยวก็44 44ก็อีกไม่นานหรอก
วิธี
อีกไม่นานคืออ่ะปิด
อีกไม่นานเปิดไอ้สัส
หนี
เอา
ต้องเก็บไปไหนตัว
เหี้ย คือแบบปิดไม่ปิดแต่ว่าที่นี่ไอ้คนเล่นโคตรเยอะยังไม่ต้องทำมันได้มัน
เฮ้ยแม่มันใช้ตัวละครนี้โคตรเท่อะมันใช้ เดี๋ยวกูส่งให้ดู
พี่ใจเย็นนะพี่ ตายเอาเหี้ยเซิร์ฟเปิดไมค์ไม่ได้เหรอวะ
เปิดได้ดิ
ไม่เซิร์ฟเปิดไมค์ เออเฮ้ย คุณเล่นไม่หยุดเหรอ
ไอ้เหี้ยโซนนี้แม่งมีแต่ตัวละครเท่ๆอย่างนั้นเลยว่ะไอ้เหี้ย
เปิดมึงรอดมาได้กู มึงรอด
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าโหลดแล้ว
ยังกูลบ
เฮ้ยเอ้ยมันใช้ตัวนี้โคตรน่าทำอ่ะ
นะ ผมดู
มึงส่งไปดิกูส่งไปสามตัวแม่งโคตรสำหรับกูถือว่าโคตรเฟี้ยว
เฮ้ยกูมีวอดฟ้ามานี่มันอยู่ใกล้ๆนะ
ลองส่งไป
มันต้องใช้นี่ไฟล์ไม่ใช่เหรอต้องใช้ไฟล์ตัวละครด้วยไม่ใช่เหรอ
มาส่งพอดีเลย โอ้อะไร
ใครบอกต้องใช้ไฟล์
แอดไงไฟล์อ่ะถ้าถามว่าถ้าทำตัวละครต้องใช้ไฟล์
หวยกูส่งแต่รูปกูยังได้ตัวละครเลย
ไม่รูปตอนนั้นมันมีไฟล์ของมันอยู่นะไม่ใช่เหรอไฟล์
ตอนนี้มันก็ได้มาแล้วตอนนี้มันก็ได้มาแล้วกูส่งรูปกูเปลี่ยนไฟล์กูส่งรูปตัวละครใหม่ไปมันยังไงนี่เลย
มันหาไฟล์เองเหรอ
มันบอก เออมันบอกนะหาจะมันบอกรู้ชื่อไหมเดี๋ยวหาให้ พอกูบอกไม่รู้ชื่อมันบอกว่างั้นรอแป๊บจะหาให้ แล้วลิงก์โหลดมันอยู่ไหนวะเฮีย 5G เนี่ยไอ้สัส
เตะไปกลาง เล่นแม่งเลยนะ
ใจเย็นๆ
เอ้ยมันใช้ลิงก์โหลดมันอยู่ไหนวะ เอากูเจอแล้วเอาไปเนี่ยลิงก์โหลดอะ
เอา ส่งมาเลย
ส่งมาแล้ว
ตาย ใช่ไหมแค่หมด
ไอ้บ้านมันใช้ตัวละครก็เท่ตัวละครสีม่วงขาวๆอ่ะ
ตัวหลัง
ตัวละครเซิร์ฟซีสี่ที่ใส่ชุดไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยดีมคุยอะไรไอ้เหี้ยลาว
ตัวบางนี่ก่อน
เออ
แต่ว่ามันสีม่วงๆขาวๆอ่ะแต่เซิร์ฟไอ้เหี้ยซีแต่เซิร์ฟที่สีม่วง
ถอยถอย
อะไรตามมาไม่ได้ของเลยไอ้เนี่ย
เออ
ได้แต่ตัวละครนี่เวย
เหรอ
เออได้นึกว่าได้ของเล่นแล้วก็ได้ GC
นาเที่ยงเลยถอย
มั้ง เอ็แม่เซ็ตแล้วเนี่ยชุดโคตรเท่เลย เจ๊ตัวละครแม่งอย่างเฟี้ยวไอ้สัส
จริงพี่
แม่งโดนกูลากแม่งโดนกูลากไอ้สัสแม่งโดนกูลาก
ออกไปได้แล้ว
เฮ้ย เออ เออ
โอ้ปืน
เร็วเกินไป
โอ้ยเออ ใจเย็น
พี่ครับก็ขอนะครับใครพูดวะวันชัย ชื่ออะไร
ว่าเฟดอยู่
วันชัยเมื่อก่อนเฟซมันชื่ออะไรวะหน้ามึงคุ้นๆว่ะ
ฮะ
เมื่อก่อนเฟซมันชื่ออะไร
ไม่ใช่อะไรก็ได้
อุ้ย
อะไรเยอะ
ไอ้เหี้ยหกดาวเกือบแตกไอ้สัส
วาไปแล้วตัวอะไรเรียกว้าไปแล้ว
โอ้โห ตอนเดียวก็
เฮ้ย
มันร้อนเลย
โอ้โห
มันติดวะมัน ฮะ มึงเอาอะไรไฟอะไรมา
อะไรลิงก์ดาวน์โหลดไงล่ะ
เอาหลุดแผลเอ้ย
ว้าไปแล้วสองตัว
รับบริจาคของเล่นครับไม่มีของเล่นครับบริจาคของเล่น
นี่ ดึงปักดึงปักดูตัวเป็นเพื่อน
เออดึงได้กูว่าได้ดึงได้
ได้ปะได้ปะ
ได้ดึงได้ดึงได้
ดึงปะดึงปะดึงปะ
ดึงไงมันต้องมีคนดึงให้ไอ้สัตว์
กูเดี๋ยวกูดึงเองกูเดี๋ยวดึงเอาปะ
อดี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 เดี๋ยวกูเดี๋ยวเก็บของใช่ป่ะ
แล้วเอาของไปค้าให้
เออได้
เราต้องหาไอ้ทบอยก่อนเราต้องหาไอ้ทบอยก่อน เดี๋ยวดึงปักให้ดู เดี๋ยวมันต้องเทรดนะมันเดี๋ยวมึงเดี๋ยวดิสเอาของที่เทรด
เออทิ้งเอา ป่วยกูว่าเทรดก็ไม่โดนแบนหรอกป่วยเราอยู่คนละโยชน์กันเลยไอ้สัตว์
ฮะ
กูเราอยู่คนละโยชน์กันเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูลืมกู
อ๋อ
มาติดนิสัยแล้วไอ้เหี้ยมาเล่น
ว่า
ไอ้เหี้ยมาเล่นเซิร์ฟนี้แล้วแบบไอ้เหี้ยสี่สี่แม่งใช้ยาอันเดียวใช้ไม่ต้องใช้แม็กไอ้เหี้ยมาเล่นเซิร์ฟนี้ต้องเอาแม็กออกไอ้สัส
เฮ้ยเจเว้ยไอ้กอนไอ้กอนร้านกูอะเออ
ทำไม
เมื่อวานมันก็เล่นอันนี้เหมือนกันอาทีมันใช้ยาเดียวไอ้ท่ามันตายไอ้ห้าดาวมันตายไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
มันใช้ยาเดียวไอ้สัส วันที่สี่มันใช้ยาเดียวใช่ปะ
ปกป้องกันแล้วครับ
เออสี่สี่ใช้ยาอันเดียว
มันก็เลยตาย เมื่อเจอทอยกูสัตว์กูใช้ยา50อย่าง50มันแค่50ใช่ปะมึงรู้กูลืมที่อะไร
เออ
ลืมแม็ก
แม็ก
ไอ้เหี้ย
ของกูจะหมดแล้วไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้ได้หนาว ไอสัตว์เปิดก็หนาวปิดก็ร้อนไอ้เหี้ย
เอ้ยมีคนตีอยู่ไม่ใช่เหรอใช่ปะ
แอดมินมั้ง
ไม่มีตกปลาเลยเหรอวะ
5-6 รูน
ตก
ตกปลา
ได้แล้ว
ตกกุ้งนี่หว่า
มันตกคนน่ะไอสัตว์มันละมันให้คนไปเอาของมั้ง
ตัดไม่กล่องตัดบอก
เอ้ยเอฟดีมันยิงจากไหนวะ เออ
โอ้ย
ฝ่ายเจ้าครับ ห้ามลูกชาย ขอที่เดี๋ยวว่า
ตัวละครเนาะ
ไม่ไรเยอะเฮ้ยดังเจ๊
ตัวละครอะไรตัวละครอะไร
ตัวละคร ไอ
ไอ้ที่กูส่งให้ใช่ป่ะตัวขาวๆอ่ะ
ตัวละครไอเลียน
เอเลี่ยน
ไอเลียนดำน้ำอ่ะดำน้ำอ่ะโอ้โห
มาดิ
เอ้า
มาดิสัตว์มาดิมาดิมาดิ
ลืมจับดังขัดเยอะคนละเยอะ
อะไรอ่ะ
นายอย่ายิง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 ขอเราขอยิงกับเขา
มาไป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 มันมีตัวใน Free Fire ด้วยเหรอวะ
ตัวไหนวะ
มันเป็นอันเนี้ยสมบัติเป๋อ่ะ มันเป็นแบบเป๋อ่ะ
อ๋อกูรู้เออใช่ใช่ใช่มันใส่เซตไอ้นี่อยู่
เออ
ไอ้ตัวสักลายอ่ะ
โอ้โห เพราะอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ ตัวโปรเก่าเปล่า
อะล็อกไม่ใช่ว่าอะล็อก
เอออาล็อกไงมันคืออาล็อก
อะล็อกแต่มาอะไรเนี่ยใส่ผมเป๋ฝักเป๋
แต่มันใส่เสื้ออื่นมันใส่หัวเขียวปัดเปชุดเขียวอ่ะ
เออ เพราะว่าที่กูดูอ่ะกูดูตรงนี้นี่ตรงหนวดมัน
เว้ยให้ดูผมกันหน้าแม่งก็จำได้แล้วไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยหนวด
เออ หนวดกับหน้าก็จำได้แล้วอะล็อก
เออ
มันไม่ชื่ออะล็อกด้วยมันชื่ออะโลไม่ชื่ออะวะ อย่าต่อยดิพี่ชายพี่ชายอย่าต่อยพี่ชาย
แต่คลิปมันเยอะ ได้อะคลิปแข็ง ใช้คลิปอย่างว่า โยกแล้วคลิปเยอะละคลิปแข็งป้อมโยกทำไมล่ะเฮ้ย
เว้ยแอดมินใจของปัญญาอ่อน
โอ้โห สาม
โอ้โห ไปเลย แล้วกัน
แต่คลิปมันเยอะแป๊บเดียว
มันไม่ตาย
ปวดที่แม่งได้ ขาขาวไวจังวะ
แต่ก็เลยไม่ค่อยเป็นเลยวะไม่ค่อยเก่งเลยวะแต่ก็เลย ขวา เอสห้าหกไอ้หกมันซื้อมาเท่าไหร่วะ
อุ้ยน่าจะหลายบาทอยู่นะ
ใช่เหรอ
เออพี่เนี่ยแพงของแพงไอ้เหี้ย
เอาป่ะมึงกับกูรับของ
ไปเล่นเนาะควยตัวละครอ่ะ ควยเพิ่มนี้ตัวละครก็เกี่ยวนะเว้ย แล้วพวกกระโปรงกระเป๋าอีกไอสัตว์ใส่เพิ่มเหี้ยอะไรบ้างกันไม่รู้
เออใช่เซิร์ฟเถื่อนอะ เมื่อก่อนกูแบบเมื่อก่อนกูเล่นอะ
อุ้ย
กูมีเออาร์จนแบบตั้งแต่มันเล่นเลย
เว้ยเอ้ยหน้าแม่งโคตรแรงอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ ก็กูเล่นช่วง SSR ช่วงอันนี้เว้ย SSR ช่วงบีดอ่ะ SSR บีดปืนเขียวอ่ะ MK เขียวอ่ะ
กูเป็นไอ้เนี่ยเซิร์ฟไอ้เนี่ยเซตใส่ลุงอะ มันเป็นเซตไอ้เนี่ยแบบอะไรสีอะ เออแล้วกูอะตั้งแต่มันเปลี่ยนโปรมากูก็เลิกเล่นเลย
ตัวของมันราคาเยอะนะเว้ยครับเนี่ยโคตรแพงอ่ะไอ้แล้วยิ่งไอ้พวกเซต2,000อ่ะยังแพงอ่ะ
แต่ฉลาดครึ่งครึ่ง
ไม่ได้
ของรถกล่องมันจะไหว
เฮ้ยดึงปากได้ยี่นี่แม่งยิงโคตรเอ๋อเลย
มาดิมาดิ
กูมีปลั๊กไอ้เหี้ยมีปลั๊กเหรอ
อ๋อไม่ใช่ถ้าเราหยิบดึงปลั๊กมาหน่อยตัวเนี้ยตายแน่มันยืนหน้าโซนโคตรเอ๋อเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ขอเปิดเพลงกันแล้วกัน โอเค
เฮ้ยตัวละครในนี้ก็น่าไปทำสีๆไว้ตัวละครในเนี้ย สงกรานต์เนี่ย
เฮ้ย คือตัวมาส่ง
เฟี้ยวดีเว้ย
ถอยกันนะมียวดได้ไหม
ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด
โอ้โห
เหมือนโดนสะกด รู้ไหมฉันเขาชอบรอยยิ้มเธอ
หมด
รู้ไหมสายตาเธอทำฉันเพ้อ
เออ ถึงเดิมมาข้างหลังอยู่
เธอแทบไม่ใช่คนที่ฉันชอบเท่านั้น แต่ฉันรักเธอมากขึ้นทุกวัน
หนีไปไหนก็คงจะไม่ไหว ก็ฉันรักหาทางออกไม่ได้
ว้าไปแล้วนะใครมีว้าว้าไปเลยบนนะ
รักกันไปได้ไหม
ต้องใช้ไหมยังมันใช้
ฉันก็มีอยู่เท่านี้
โอ้โหมา ไม่สุดละ
ตกหลุมรัก
ก็44อีกไม่นานหรอกไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรอกกูว่าเปิดละ
2 วันนะสัปดาห์ความเซ็นที่เจอมาครับ2 วัน สัปดาห์ แล้วก็ลง
แล้วก็หลังขึ้นหมก4 5 6ชักบกชักว่าว
มันไม่ใช่เฮียกรหลีกเว้ยมึงไม่ฟังคำไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออ มึงจะกลุ่มไอ้นี่ป่ะมูลานป่ะ
เริ่มได้วะ
ไอ้ดีจีอ่ะไอ้มูลานอะไรใช่ป่ะ
อืม
แม่งมีด้วยไอ้เหี้ยในเซตกะหรี่อ่ะไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออ
ทำเล่นยาก
โอ้ยเข้าเซตด้วยนะไอ้สัตว์
ไปทางนี้ก็
ต๊อบก็ซื้อมาต๊อบก็ซื้อรหัสตัวนั้นมา
ทุกทุกเธอทุกมุมมันช่าง
ไอ้เหี้ยกูมีสามดาวสองเซตแล้วไอ้สัตว์เหี้ยแม่ กูไล่ตุ๋ยมาไอ้เหี้ย กูสามดาวแม่งก็เล่นได้กูว่าเกมเนี่ย แต่หกดาวแม่งโคตรเถื่อนโอ้โห
มองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด
เฟสหลังเฟส
โดนสะกด ก็เธอดีเกินต้านไว้ตกหลุมรัก
ป้อมมา
โอ้โหตัวสำคัญหลังหิน
ยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมอง
ก็ถอยทันเปล่าก็ไม่รู้ทันแล้ว
ครบชั่วโมงก็ได้แหละ
ฮะ
ครบชั่วโมงได้แหละ
น่าจะแบบ สัปดาห์ประมาณ 25 เกือบดาว
เลือด เปิดครับ
เออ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  ตาย
ตัวละจอกไอ้เหี้ย ตัวเซิร์ฟนี้แม่งมีแต่คนปั๊มยาไม่เป็นเลยครับ โดนครึ่งตัวปั๊มโดนครึ่งตัวปั๊มโคตรลาว
แต่
5G อ่ะมีแต่คนปั๊มยาไม่เป็นไอ้เหี้ยโคตรลาว
แต่มีแต่นี่นะเว้ยพวกนักล่านะเว้ยเจ้าคนแต่ละคนคมทั้งนั้นเว้ย
กูรู้ว่ามันคมแต่มันปั๊มยากันไม่เป็นนะไอ้เหี้ย
ได้วันตามยาเป็นจังหวะ
เออ เวลาเซิร์ฟนี้มันวัดหัวใครก็วัดได้เหี้ยตัวยืนล่าไอ้สัตว์ไม่ใช่ มันไม่ได้เหมือน44เหี้ยตัวเซิร์ฟนี้มันไม่ได้เวอร์
โอ้ปุ๊บตายปุ๊บตายใช่ ต่อยใช่มั้ย
เพราะเนี่ยแบบวัดกันแป๊บเดียวตายไงก็ตายอย่างชื้อหลับเลย
โนเอ้ยโนตโนตปากเอา ไอ้สัตว์
อุ้ย
ตัวหลังให้ ก็สุดก็
โอ้ยเรื่องเหลือแปดไอ้สัส
มึงใส่กูไปกับ